จิตที่สงบแล้วนั้นในระดับนี้ บางท่านก็อาจจะมีนิมิตเช่นความสว่าง และนิมิตแห่งความสว่างนั้น อาจจะมีนิมิตอื่น เป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้อะไรต่างๆนานาประการ อย่าเผลอไปมองข้างนอก คือมองสิ่งที่เห็น พึงมองดูอยู่ที่จิต ตอนนี้พึงศึกษาว่า สิ่งที่เกิดกับเรานั้นมีสองอย่าง คือหนึ่งผู้เห็น สองผู้ถูกเห็น ในนิมิต ผู้เห็นก็คือจิตนั่นเอง ผู้ถูกเห็นก็คือ ความสว่างที่จิตเห็นนั้นหรือภาพต่างๆที่จิตเห็นนั้น ทั้งสองอย่างนี้เรียกว่านิมิต นิมิตที่เห็นนั้นเพราะอำนาจของจิตที่สงบที่สว่าง สิ่งที่เราเห็นนั้น มิใช่เป็นของจริงเสมอไป เป็นพลังของจิต ที่บางครั้งจิตเคยตรึกนึกคิดสิ่งใด ก็อาจเห็นสิ่งนั้นก็ได้ แต่ มักจะลืมแล้วว่าเราคิดสิ่งใด แต่ถ้าหากว่าเคยคิดเห็นเคยคิดสิ่งใดอยากเห็นสิ่งใด แล้วยังไม่ลืมอยากเห็นสิ่งนั้นไม่มีโอกาสเห็นได้เลย เพราะยังไม่ปล่อยวาง ต่อเมื่อจิตปล่อยวางแล้วเรียกว่าจนลืมไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นจึงจะเกิดขึ้นได้กับจิต นิมิตที่เห็น เพราะฉะนั้นนิมิตที่เห็นจะเป็นรูปคนรูปสัตว์ หรือสิ่งต่างๆก็ตาม ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน แต่สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนมีอยู่คือผู้เห็น ได้แก่จิต เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นภาพดังกล่าวมาพึงดูอยู่ที่ผู้เห็นคือจิต ถ้าดูอยู่ที่ผู้เห็นที่จิตแล้วจะทำให้ความสว่างนั้นอยู่ได้นาน จะทำให้จิตเกิดความตั้งมั่น ถ้าหลงไหลไปตามภาพที่เห็น เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นสนุกดีเดี๋ยวเป็นอย่างนี้สนุกดีเพลินดีอยากรู้อยากเห็นสิ่งต่างๆอะไรมีที่ไหนอยากรู้อยากเห็น จิตไม่มั่นคงไม่ถาวร แล้วก็จะเกิดความพร่าลง คือในที่จิตก็ถอยกลับมาที่จิตเดิม ในที่สุด สิ่งที่เห็นนั้นก็หายไป เพราะฉะนั้นการดูผู้เห็น ดีกว่าถูกผู้ดีกว่าดูผู้ถูกเห็น เพราะถูกผู้เห็นนั้น ผู้ถูกเห็นนั้น ไม่ใช่ของเที่ยงแท้แน่นอน มิใช่ของจริงเสมอไปอุปมาเหมือนฝัน จิตเป็นผู้ฝัน เห็นสิ่งต่างๆแล้วเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วสิ่งที่ฝันนั้นมีไหม ไม่มีฉันใด จิตเป็นผู้เห็น นิมิตเป็นผู้ถูกเห็นก็ไม่มีเหมือนกับฝัน เพราะฉะนั้นท่านจึงอย่าให้หลงติดอยู่กับนิมิตนั้น ถ้าหลงติดอยู่กับนิมิตนั้นก็ไปหลงติดอยู่ที่ สิ่งที่ไม่แน่นอน ต้องดูอยู่ที่จิต ผู้ที่แปรปรวน มั่นคง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็อยู่ที่จิตเท่านั้นนี่หลักสำคัญ ในการเจริญสมาธิเป็นอย่างนี้ แม้หลวงปู่ดุลท่านก็พูดได้ว่า นิมิตนั้น มีจริง โดยใจความก็คือ ผู้เห็นกับผู้ถูกเห็น ผู้ถูกเห็นนั้น เป็นของไม่จริง แต่ผู้เห็นนั้นเห็นจริง ซึ่งเมื่อกี้ได้เปรียบเทียบว่าเหมือนกับฝัน ผู้ฝันเห็นว่าเห็นคนนั้นเห็นคนนี้เห็นจริงไม่ใช่เท็จ ไม่ใช่หลอก ไม่ใช่มาปลดประการใด แต่สิ่งที่ถูกเห็นนั้นไม่จริง สิ่งที่ถูกฝันนั้นไม่จริง เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็หมดไป
ก็วันนี้มีบุญดีๆมาฝากนะครับ แนะนำอานิสงส์สูงมากครับ ทำบุญกับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทั้งพระสงฆ์ทั้งคนธรรมดาที่ไปปฏิบัติธรรมที่ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์นะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ อานิสงส์ใหญ่มากครับ แล้วก็สร้างกุฏิพระด้วย และถ้าคุณผู้ฟังชอบนะครับ ก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ให้กับคนที่คุณรักไปฟังด้วยนะครับ แบบธรรมะดีๆอย่างนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย